ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นพระธาตุอยู่ ก็คนพื้นที่แนะนำให้ลองมาที่นี่ดู แนวเรื่องครับ ดูนะเห็นข้างล่างแล้ว โอ้ย รู้สึกว่าตัวเองจะกลายเป็นหงอคงเลย โอเค เรามาถึงพระธาตุจอมมอญแล้ว นี่ครับ โอ้สวยงาม นี่ ดูดูดูเห็นไหม เห็นไหมเห็นพระธาตุไหม ว้าว แสงเย็นกำลังตกครับพระอาทิตย์กำลังตกสวยงามมากเลย ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดู ว่าเรามีอะไรกินได้บ้าง จะขึ้นดอยนี่ ต้องทำกินเองแล้วครับ โอ้ สิบบาท ผมเอาห้าบาทเนี่ยแหละครับเอาแค่ไปต้มกิน
ค่ะ ได้เลยค่ะ
อ่า
จ้ะ
ไอ้นี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบค่ะ
อันนี้ยี่สิบบาท โอเคยี่สิบบาท ซื้อของก่อนขึ้นดอย เฮ้ยมีบทที่หั่นให้แล้วด้วยเว้ยเฮ้ย สะดวกสบายนี่ผมซื้อมาแล้วแต่ไม่เป็นไร เอา สะดวกดีเอาถุงหนึ่งฮะ
ถุงหนึ่งนะจ๊ะ
ครับ ส้มนี่ขายยังไงฮะ
ส้มโลสามสิบจ้า
โลละสามสิบ แล้วก็โลราคาหน้าครบปีเอาให้โลหนึ่งครับ ฮะช่วยเศรษฐกิจชุมชนครับ ช็อตนี้มันเหมือนของใครวะเนี่ย ครับแม่เสลียงครับ ตอนนี้ผมได้มาถึงบ้านมงไมโครเวฟก็ไม่รู้จะกางเต็นท์ที่ไหนเดี๋ยวลองสอบถามชาวบ้านแถวนี้ดู สวัสดีครับ สวัสดีครับสอบถามนิดนึงครับผม ตรงไหนมันมีที่กางเต็นท์บ้างครับ
กางเต็นท์
ใช่กางเต็นท์
นี่มีข้างบนนะครับ
ข้างบนไปไปข้างบนที่มีเสาไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
เออเสาเขาเรียกเสาสัญญาณมือถือ
ใช่ครับแล้วก็ไป
ไปทางไหนฮะทางนี้
ทางนี้ไปครับทางนี้ก็มีไปครับไปแล้วก็ลง
ทางนี้
ลง ลงไปเนินหน่อยแล้วลงไปที่ทางลัดทางภูเขาแล้วก็จะมีซอยเลี้ยวซ้ายครับ
ไฟเลี้ยวซ้ายแล้วมีป้ายบอกไหมฮะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
เดี๋ยวผมควันทางไป
เป็นแค่สวนเขาอ่ะไม่เป็นแค่สวนครับพี่แต่
เอาแล้วข้างบนกลางได้ไหม
ข้างบนนี่เหรอ
ใช่
น่าจะได้อยู่ครับ
แล้วนั่นเขาเรียกว่าอะไรนะตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะ
แต่กลัวกลัวลม เห็นหน้าผานี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
เอ๊ะก็
ไม่รู้ว่าไม่มีชื่อ
ไม่มีชื่อ
ไม่มีชื่อเหรอ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาทางขึ้นไป
นะครับเดี๋ยว
ขอบคุณมาก
ครับครับกลัวกลัวลมแรงอ่ะ
นะโอเคครับ ครับครับขอบคุณมากครับ อ่ะ โอเค มาครั้งแรก งงๆอยู่ไม่รู้จะกางตรงไหนก็เขาบอกว่าข้างบนอ่ะที่มีเสาสัญญาณอ่ะ สูงสูงเนี่ยหลังบ้านเนี้ย กางได้ เขาบอกว่าน่าจะกางได้นะ โอเค อ๋ออากาศร้อนตรงนี้เย็น โอเคครับก็ได้พี่คนนี้นำทางมา อ่า ตอนนี้เราอยู่แถวแถวบนยอดดอยอ่า บ้านม้งไมโครเวฟ อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ โอ้ ลมเย็นมาก ดู ครับก็จะแรงๆหน่อยครับแต่ก็ยังพอมีความเขียวบ้าง อ่ะฮะ อ่ะก็คือจะมองวิวได้ คือถ้าหญ้าแบบเขาตัดเตียนนะ จะมองวิวได้เอ่อ สามร้อยหกสิบองศาเลยที่เนี้ยเออ นี่ วันนี้ก็คงนอนที่นี่คืนหนึ่งแล้วครับ นี่ทักทายจักจั่น โอ้ วู้ อากาศเย็นมากเลยครับ นี่ฮะหมอกวิ่งแล้วเห็นนะเห็นนะวิ่งแล้วหมอกวิ่งแล้วมาแล้วหมอกหมอก วู้สุดลูกหูลูกตาบรรยากาศรอบๆ สดชื่น สวัสดีสายหมอก อุ้ยหนาว ดูครับโคตรหนาวเลย เห็นนะวิวรอบๆสวยนะ แต่ถ้าเสียดายหน่อยนะหญ้าขึ้นสูงไปนิดนึง ตอนนี้ก็จะมาที่จุดชมวิวนะฮะที่บ้านมงไมโครเวฟ ชื่อเท่ดีชอบ เขาบอกลงไปไม่ไม่ไกลครับแต่ดูว่าทาง โอ้ขรุขระละ <laughs> อ่าเป็นทางดินครับเป็นทางดินนุ่มๆโอ้โห นี่ถึงแล้ว เส้นทางไปปางหุงแม่ฮ่องสอนครับ เจอไร่กะหล่ำครับ สวยงามมาก ดูดิ เห็นนะ สวัสดีครับ ปางหุง อ่า ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงปางหุงแล้วครับ อ่า สุดยอดฮะ วิวดีครับ วิวสวยดี ดูฮะ อ่า ก็มีป้ายยินดีต้อนรับ แล้วก็จะมีป้าย ปางหุงตรงนี้ ตอนแรกอ่ะผมตั้งใจจะมากางเต็นท์ที่ปางหุงนะ แต่ ไปสอบถามเจ้าที่ เจ้าที่บอกว่า ปางหุงปิดตั้งแต่วันที่หนึ่งพคนี้ พฤษภานี้แหละ เมื่อสิบปีที่แล้ว ถ้าใครได้จำเรื่องราวสตอรี่ที่ผมเขียนไปนะ ว่าผมตั้งใจจะมากางเต็นท์ที่นี่ แล้ว คาร์ดมอไซค์มันหมด ทำให้ผมขึ้นมาไม่ได้ สิบกว่าปีย้อนหลัง ผมก็กลับมาที่นี่ กะมาตั้งตั้งตั้งใจจะมากางเต็นท์เต็มที่เลยนะ แต่ก็ นั่นแหละ ปิดซะงั้น ก็ไม่ได้กางเต็นท์อยู่ดี <laughs> ชีวิตนี้ตลกอะ เป็นอะไรกับปางหุงมากเลยเนี่ยเรา โอเค โอ้ บ้านรักไทย สุดยอด ดูดูดู นี่ก็จะเป็นวิวริมเขื่อน นี่ไปบ้านรักไทย โอ้ นึกว่าอยู่เมืองจีนเลยเนี่ย ดูดิ ยาวสวยเลยแหละ มีร้านอาหารด้วยเฮ้ย โอ้โห วิวนี้สวยมาก ที่สถานีนะครับ บ้านรักไทยเนี่ย เนี่ยข้างหลังอะข้างหลังเนี่ย สีส้มแป๊ดเนี่ย เนี่ยฮะ โอ้ เป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งที่ สวยงามอย่างยิ่ง หรือว่าที่นี่เขาให้กางเต็นท์ได้ด้วยนะ ดูดิ ว้าว